จับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับกับปัญหาที่ว่าในเมื่อความต้องการความช่วยเหลือจากภัยน้ำท่วมออกมาเยอะเองงบประมาณและเม็ดเงินที่รัฐบาลเตรียมไว้จะมีเพียงพอไหมปรากฏว่าล่าสุดครับรัฐมนตรีคลังอย่างคุณกรณ์ยืนยันนะครับว่าสถานะการคลังของประเทศไทยยังมีเพียงพอที่จะรองรับกับสถานการณ์นะครับทีนี้มาดูเม็ดเงินครับ เม็ดเงินที่มีการเตรียมไว้ถามว่างบฉุกเฉิน 48,000 ล้านพอไหมทำท่าว่าจะไม่ค่อยพอนะครับแถมงบที่เตรียมจะดึงจากแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งของปี 53 อีก 4,000 ล้านเติมเข้าไปก็ไม่น่าจะพอฉะนั้นทางออกล่าสุดที่รัฐมนตรีคลังเสนอก็คือว่าจะขอให้เอาเงินคงคลังมาใช้ครับเงินคงคลังถ้าไปดูณกันยายนปี 2553 ไทยมีเงินคงคลังอยู่ที่ 420,000 ล้านนะครับแต่มาโชว์เนี่ยให้เห็นกลมๆประมาณ 400,000 ล้านให้เอามาใช้ก่อนได้ถามว่ากระบวนการในการเอาเงินคงคลังมาใช้นั้นทำได้ไหมทำได้โดยวิธีไหนครับการดึงเงินคงคลังมาใช้แล้วขอมีการตั้งงบปี 55 เอามาจัดการชดเชยเงินคงคลังสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ครับวิธีการคือให้กระทรวงการคลังเนี่ยเสนอไปยังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้มีมติอนุมัติมาว่าขอให้มีการนำเงินคงคลังมาใช้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ครม.อีกนั่นแหละมีมติขอให้มีการตั้งงบชดเชยจากเงินงบประมาณปี 55 มาใช้แทนเงินคงคลังนะครับถามว่าทำไมไม่ไปเอางบปี 54 มาใช้ล่ะยุ่งยากและอาจจะล่าช้าครับเพราะถ้าเอางบปี 54 มาใช้อุดเงินคงคลังที่อาจจะนำมาใช้ก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการเสนอเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติโอนเงินงบประมาณทำให้เกิดความล่าช้าไม่ทันการได้ฉะนั้นวิธีการที่รัฐมนตรีคลังเสนอก็คือว่านำเงินคงคลังบางส่วนมาใช้ตัวเลขเท่าไหร่ยังไม่รู้แล้วก็ตั้งงบปี 55 นำมาชดเชยคงคลังนี่น่าจะเป็นวิธีที่เร็วและน่าจะเป็นวิธีที่รองรับได้ตรงกับวัตถุประสงค์ทันกับเวลามากที่สุดนะครับวันนี้ครับความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทางออมสินจะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมาต่อนะครับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น 1,272 ครอบครัวที่หอประชุมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็น 2,800 ครอบครัวที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับและคาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนสำหรับเงินชดเชย 5,000 บาทแรกที่จะถึงมือชาวบ้านนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับแล้วพักกันครู่เดียวและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นอื่นๆกันต่อครับ